มีลูกกับชาวเยอรมัน ตอนนี้อยู่ประเทศไทย เอ่อ จะได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลหรือไม่ หรือ หรือเรียกร้องค่าเลี้ยงดูจากผู้ชายได้หรือไม่ ก็ เอ่อ อันนี้นะหนู หนูจดทะเบียนสมรสกับเขาไหม หนู เขาจด ท เอ่อ ทะเบียนรับรองบุตรไหม ถ้าหนูอะมีความสัมพันธ์กับผู้ชายคนนี้ โดยที่ว่าอยู่กันเฉยๆ แล้วเขาก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรส แล้วเขาก็ไม่ได้จดรับรองบุตร หนูจะไปเรียกร้องเอาจากใครได้ล่ะคะ ตอนนี้หนูอยู่ประเทศไทย คือฝรั่งอยู่ที่ประเทศเยอรมัน หนูถามว่าลูกของหนูเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้รับ เอ่อ สิทธิเหมือนกับเด็กเยอรมันทั่วไปไหม หนูแจ้งเกิดแบบไหน หนูไปแจ้งสถานทูต มีพ่อรับรองหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าฝรั่งรับรองอะ เด็กสามารถทำ เอ่อ พาสปอร์ตเยอรมันได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้รับรองอะไรทั้งสิ้นเนี่ย มันก็ไม่ได้ แล้วก็ค่าเลี้ยงดูอะ ถ้าเขาจดทะเบียนรับรองบุตร มันก็เราสามารถเรียกร้องจากเขาได้ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ทำอะไรเลย เรารู้อยู่คนเดียวว่าพ่อของลูกเราคือคนเยอรมันเนี่ย เราไม่มีสิทธิ์ไปเรียกร้องจากใครค่ะ หนูจะไปฟ้องร้องเอาจากใคร หนูจะไปเรียกร้องเอาจากใครคะ ถ้าเด็กคนนี้อยู่ในประเทศเยอรมันนะ ถ้าหนูอยู่ประเทศเยอรมัน ไม่ว่าหนูจะไปท้องกับใครอะไรกับใครหาพ่อไม่เจอหรืออะไร เยอรมันเขาจ่ายค่ะ แต่ถ้าอยู่ประเทศไทยไม่จ่ายนะคะ